กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับวันนี้ก็จะมาสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ NXT วันที่ 14 ธันวาคมปี 2021 วันนี้นะครับก็จะมีเรื่องของเกสันวอลเลอร์นะครับที่เจ้าตัวเนี่ยลอบทำร้ายจอห์นนี่กากาโนในงานอำลาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และยังมีการต่อสู้ครั้งที่2นะครับระหว่างดุคฮัสซันกับคาเมรอนกรามซึ่งเป็นรูปแบบในแมตช์แบบไม่มีกฎกติกานั่นเอง แล้วก็มีเรื่องราวของบอนเบเกอร์ครับกับไดมอนด์ไมน์ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาท้าทายกันไป เอาล่ะนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับคู่แรกเปิดมาด้วยแมตช์แบบไม่มีกฎกติกาครับคาเมรอนกรามเจอดุคฮัสซัน ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคครับแต่ว่าไม่ดุเดือดเท่าไหร่มันเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่า อุปกรณ์ที่ใช้มีพอสมควรนะครับก็มีถังขยะมีฝามีเก้าอี้นู่นนี่นั่นนิดหน่อยแต่ถ้าว่ามันดูไม่สะใจเท่าไหร่ครับทุกคนมีแค่ช่วงท้ายๆเท่านั้นที่แลกท่ากันสนุกพอสมควรแต่โดยรวมแล้วนะฮะตัวแมตช์ก็ดูไม่ได้น่าตื่นเต้นสักขนาดนั้นตอนจบเนี่ยคาเมรอนกามใส่ Cave In กับเก้าอี้เอาชนะไปนะครับหลังจบแมตช์เนี่ยคาเมรอนกามจับดูฮัสซันถอดวิกออก แต่ภาพที่คอลล่าเจดนะครับถูกสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงที่จะได้เจอกับดาโคตะไคในคืนนี้ คอลล่าเจดนะครับบอกว่า ฉันตื่นเต้นมากเพราะว่าหมอเนี่ยให้ฉันกลับมาปล้ำได้แล้วดาโคตะไคเดินเข้ามาในฉากนะครับดาโคตะไคบอกว่า สิ่งที่ราเควลทำกับฉันเนี่ย ยายนั่นจะทำกับเธอเดี๋ยวนี้แหละ ราเควลจะหาใครสักคนมาเป็นลูกน้องและแย่งความสำเร็จทั้งหมดไป ไม่แน่นะพวกเธออาจจะได้ชนะดัสตินครับก็เป็นไปได้ คอลลาเจดบอกว่าขอบใจนะเจ๊ แต่ฉันไม่ต้องการคำแนะนำของเธอคืนนี้ฉันจะจัดการเธอและเข้าใกล้การชิงแชมป์ขึ้นไปอีกก้าว แต่ภาพมาหน้าเวทีนะครับเกสันวอลเลอร์เปิดตัวออกมาคนดูตะโกนด่าไอเวนไอเวนไอเวนนะครับ เกสันวอลเลอร์บอกว่า เคยมีคนพูดไว้ว่านายจะไม่ล้มเหลวถ้านายเชื่อมั่นในตัวเอง น้ำตาฉันไหลเลยว่ะจอนนี่ เขาออกมายืนที่นี่พูดถึงอนาคตของเขาและขอบคุณพวกนายทุกคนเหมือนกับว่าเขาทำทุกๆอย่างเพื่อทุกๆคน สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันทำอย่างที่ฉันพูดฉันออกมาฉายแสงของฉันและนั่นคือสิ่งที่ฉันเชื่อในตัวของฉันเองฉันทำอย่างที่ฉันเชื่อมั่นฉันจัดการนักมวยปล้ำของ NXT ฉันปีนขึ้นไปบนกรงและกระโดดลงมาเพื่อสร้างชัยชนะฉันจัดการปิดตำนานของ NXT ลงและพวกนายก็ทำได้แค่บ่นฉันในอินเทอร์เน็ต พวกนายมันทำได้แค่บ่นเท่านั้นแหละพวกนายทำได้แค่นินทาคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าพวกนายฉันไม่จำเป็นจะต้องมีเพื่อนฉันไม่จำเป็นจะต้องมีครอบครัวฉันไม่ต้องการคนดูอย่างพวกนายด้วยซ้ำฉันต้องการแค่ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของที่นี่และจารึกชื่อของฉันไว้ว่าเกรซันวอลเลอร์ แต่ภาพมาที่ Diamond Mine นะครับ Diamond Mine บอกว่า Diamond Mine นั้นเข้าปล้ำแต่แมตช์ที่สร้างมูลค่า และไม่มีอะไรล้ำค่าไปกว่าโรดิกสตอง โรดิกสตองจะเจอกับนายบอนเบรเกอร์ นายเป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมก็จริง แต่ไม่ใช่นักมวยปล้ำที่สุดยอด นักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมที่สุด และยังเป็นแชมป์นั่นก็คือโรดิกสตอง ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะเห็นนายถูกจัดการในที่ของนาย แต่ภาพมาคู่ 2 นะครับไอวี่นายเจอกับอามารีมิลเลอร์ ตัวแมตช์ย่ำแย่พอสมควรครับทุกคน คือเอามือใหม่กับมือใหม่มาเจอกันอะมันเลยดูวุ่นวายไปหน่อยนะครับ มันมีจังหวะพลิกไปพลิกมาค่อนข้างเยอะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยดูออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ รวมทั้งไอวี่นายเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยดูเหมือนแบบเป็นสายพละกำลังนะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีท่ายกไม่ได้มีอะไรที่ดูใช้กำลังสักเท่าไหร่ และในระหว่างปล้ำเนี่ยเจ้าตัวก็ดูเหมือนว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไป มันก็เลยดูงงๆหน่อย ตอนจบนะครับไอวี่นายเนี่ยใส่ Modify Dragon Sleeper เอาชนะไป แต่ภาพมาที่ไซออนควีนนะครับให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยโดนอเล็กซ์ตาโลเปสเข้ามารบกวนระหว่างแมตช์เนี่ยเป็นยังไงบ้างไซออนควีนบอกว่าฉันไม่สนว่าพวกมันเนี่ยจะทำอะไร ฉันจะเดินต่อไปข้างหน้า ถ้าพวกนายมีแผนหรืออยากเล่นเกมอะไร พวกนายเริ่มได้เลยโรเบิร์ตสโตนเดินเข้ามาในฉากนะครับโรเบิร์ตสโตนบอกว่าฉันเบื่อแล้ว ฉันเบื่อเต็มทีที่เธอไม่ให้ความเคารพฉัน ฉันเบื่อทุกคนที่ไม่ให้ความเคารพฉัน ฉันจะจัดการมันเอง ใครที่มาขัดจังหวะฉันเนี่ย ฉันจะกระทืบมันด้วยตัวของฉันเอง วอมเวกเนอร์เดินเข้ามาในฉากนะครับ วอมเวกเนอร์บอกว่าส่งไมค์มาทางนี้ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันจัดการคนคนแรกไปแล้ว สัปดาห์ต่อไปฉันจะจัดการคนต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าฉันสามารถกระทืบใครก็ได้ แต่ภาพมาที่โจเกรเกซี่กับฮาแลนด์นะครับ โจเกรซี่บอกว่า ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราได้ออกไปสู้ คุณไม่ต้องกลัวที่จะเปิดเผยตัวตนของคุณให้โลกรู้นะครับ ผมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป แต่ภาพมาคู่3นะครับฮาแลนด์เจอกับกูรูรัช ตัวแมตช์สั้นมากทุกคน ฮาแลนด์ออกมาโชว์ความโหดเฉยๆ แล้วก็ใส่ท่าไม้ตายเพียงท่าเดียว อย่างทุลักทุเลเอาชนะไป ตอนจบฮาแลนด์ใส่ Monster Slam กดนับ3ไปนะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยฮาแลนด์ขึ้นไปกระทืบกูรูรัสต่อ แต่ว่าโจเกรซี่เนี่ยเข้ามากระซิบบอกว่าพอได้แล้วนะครับ แต่ภาพไปที่ LA Knight ถูกสัมภาษณ์เรื่องของเกรซันวอลเลอร์ LA Knight บอกว่า นายจะพูดกับฉันเรื่องเกรซันวอลเลอร์งั้นเหรอ ให้ฉันพูดอะไรกับนายหน่อย เกรซันวอลเลอร์มันเอาชนะใน War Games ได้เนี่ย เพราะว่าเพื่อนของมันเป็นคนช่วย การที่มันออกมาหา spot ให้ตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไร้สาระสิ้นดี สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันอกหักร้องไห้ไปเพราะว่าฉันเนี่ยเอาสาวของมันไปกิน เพราะงั้นฝากไปบอกมันด้วยแล้วกัน ว่าถ้ามันอยากจะโดดเด่นให้มาหา LA Knight yeah แต่ภาพมาคู่ 4 นะครับคอล่าเจดเจอดาโคตะไคตัวแมตช์ค่อนข้างทุลักทุเลมากๆทุกคนคอล่าเจดดูยังไม่มี skill การปล้ำที่ดีสักเท่าไหร่ทั้งในด้านของการโจมตีแล้วก็ตั้งรับ มันเลยทำให้ท่าต่างๆออกมาไม่สมบูรณ์นะครับและในด้านของดาโคตะไคเองก็ยังไม่ได้มีความสามารถมากพอที่จะประคองแมตช์ให้ออกมาดูดีมากนักท่าต่างๆที่ใช้ออกมาก็เลยมีความไม่สมบูรณ์หลายท่ามากๆตอนจบนะครับดาโคตะไคเนี่ยจะเอาพลั่วมาตีแต่กรรมการห้ามไว้ก่อนแล้วคอลลาเจดเนี่ยก็รวบกดเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับดาโคตะไคจะเอาพลั่วมาฟาดคอลลาเจดแต่ลาควิลกอซาเลสเนี่ยออกมาช่วยไว้ครับหลังจากนั้นเนี่ยแมดดี้โรสก็ขึ้นมาลอบทำร้ายคอลลาเจดอีกรอบหนึ่ง แต่ภาพมาคู่ 5 นะครับโทนี่ดีแองเจโลเจออันเดเชส ตัวแมตช์นี้ค่อนข้างโอเคนะทุกคนอันเดเชสเนี่ยทำได้ดีในหลายจังหวะนะครับถึงแม้การเคลื่อนไหวจะดูขาดขาดเกินเกินไปบ้างในบางจังหวะ เพื่อให้เข้ากับ character โค้ชดีดๆของเขานะครับแต่การใส่ท่าต่างๆเนี่ยดูดีนะ จังหวะเข้าท่าจังหวะทุ่มดูสวยงามนะครับส่วนในด้านของแองเจโลเนี่ยยังดูธรรมดามากพอสมควร ไม่ได้ดูมีพละกำลังมากหรือว่าเทคนิคเยอะแยะอะไรนะครับก็จะดูจืดๆกลางๆไปหน่อย ตอนจบเนี่ยโทนี่ดีแองเจโลนะครับใส่ Twisting Neckbreaker กดนับ 3 ไป หลังจบแมตช์นะครับ โทนี่ดีแองเจโลบอกว่าฉันจัดการอันเดเชสไปแล้ว มันเป็นไปอย่างที่ฉันบอก เหมือนกับที่ฉันบอกว่าฉันจะเลาะฟันออกจากปากของพีดันใน WarGames พีดันเปิดตัวออกมานะครับพีดันบอกว่านายชักจะพูดมากไปแล้วนะ เอาล่ะ ฉันจะขึ้นไปบนเวทีแล้วดูว่าแกยังปากดีอยู่ไหม พีดันขึ้นไปบนเวทีนะครับโทนี่ดีแองเจโลบอกว่าใจเย็นพวก นายดูเหมือนพวกพ่อแม่ไม่รักอ่ะ นายขาดความอบอุ่นจากครอบครัวใช่ไหม นายจะเข้ามาที่นี่เพื่อสู้กับฉันเนี่ยนะ ฉันมีอะไรอีกหลายอย่างที่จะต้องทำ ฉันไม่ได้ว่างงานเหมือนนาย แต่ไม่แน่สัปดาห์หน้าเมื่องานฉันเสร็จ เราอาจจะสู้กันก็ได้ โทนี่ดีแองเจโลนะครับกะว่าจะต่อยทีเผลอ แต่ว่าพีดันเนี่ยจับไว้ได้แล้วก็หักนิ้วกลับไป ตัดภาพมาที่ห้องแต่งตัวนะครับเกรซันวอลเลอร์เข้ามาทักทายเพื่อนร่วมทีมใน WarGames อย่างบรอนเบรเกอร์ แต่ว่าบรอนเบรเกอร์บอกว่าฟังนะ นายรีบๆเก็บของของนายแล้วไสหัวออกไปจากที่นี่ซะ ตัดภาพมาคู่ 6 นะครับ โบอาเจอกับอีดิทอิโนเฟ่นะครับ ตัวแมตช์เหมือนจะโหดแต่ไม่โหดทุกคน คือโดยตัวแมตช์อ่ะมันไม่ได้แย่นะ คือดูกลางๆ แต่ด้วย character ที่กลายเป็นแบบร่างมารของโบอาเจ้าตัวน่าจะปล้ำดุเดือดกว่านี้ อันนี้ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยครับ ไม่ได้ดูแข็งแรง ไม่ได้ดูเกลี้ยวกล่อมไม่ได้ดูเร็วขึ้นหนักขึ้น มีอย่างเดียวที่ดูแตกต่างไปก็คือเสียงที่ตะโกนบ่อยขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ตอนจบเนี่ยโบอาใส่ spinning heel kick กดนับ 3 ไป แต่ภาพไปที่ราควิลกอซาเลสนะครับราควิลกอซาเลสบอกว่าฉันอยากจะจบเรื่องราวกับเธอสักทีดาโคตะ ฉันพยายามมองความสัมพันธ์ของเราในแง่บวก แต่มันเป็นไปไม่ได้ ฉันอยากจะขยี้เธอให้แหลกคามือ สัปดาห์หน้าเธอมาเจอกับฉันในแบบ street fight แต่ภาพมาที่เกรซันวอลเลอร์นะครับเขาพูดกับกล้องว่า พวกนายเนี่ยอยากเห็นภาพที่สวยงามใช่ไหม ฉันว่าพวกนายเนี่ยจะต้องชอบภาพนี้แน่ๆ เมื่อเกรซันวอลเลอร์ขับรถออกไปนะครับ LA Knight ก็นอนกองอยู่บนพื้น แต่ภาพมาคู่ 7 นะครับแจ็คเก็ตไทม์เจอเกรเซลยังเวนเทนส์ แมตช์สนุกเลยทุกคนเป็นแมตช์ tag team ที่เรียกว่าเป็นสีสันของค่ำคืนนี้จริงๆนะครับตัวแมตช์ดีมากรวดเร็วต่อเนื่อง มีความยอดเยี่ยมแบบ tag team นะครับคือ มันมีความเป็น double team ดี มีการเข้าออกที่เป็นแบบเป็นระบบเป็นจังหวะที่ดูโอเค คือทุกอย่างมันดูลงล็อกไปหมดนะครับ แล้วแต่ละจังหวะเนี่ยมันก็คือทำได้ดีมากๆ รวมทั้งตอนจบที่งดงามด้วย ตอนจบนะครับแจ็คเก็ตไทม์เนี่ยใส่ double team เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาคู่ 8 นะครับโรดิกสตองเจอบอนเบเกอร์ตัวแมตช์ดีใช้ได้นะทุกคนทั้ง 2 ฝ่ายอัดกันหนักพอสมควรครับ ไม่ได้เร็วมากแต่เน้นหนักบอนเบเกอร์เนี่ยเป็นสายบ้าพลังอยู่แล้วในทุกๆแมตช์แต่ที่น่าประทับใจก็คือโรดิกสตองโรดิกสตองนะครับทุกท่าที่เจ้าตัวใช้เนี่ยสามารถใช้กับคนตัวใหญ่ได้จริงๆ เรียกได้ว่าท่าออกมาแนบเนียนนะครับแล้วก็ทำแมตช์ออกมาได้ดีมากๆ ในด้านของบอนเบเกอร์เนี่ยท่าต่างๆทำได้ดีไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าท่าในการปล้ำของเจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ และบทที่จะชนะเนี่ยก็จะชนะไปดื้อๆซะอย่างนั้น ตอนจบนะครับบอนเบเกอร์ใส่ power slam เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับทอมัสโซแชมป้าออกมากระทืบบอนเบเกอร์ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับราคุยกอซาเลสเนี่ยจะเจอกับดาโคตะไคในสัปดาห์หน้าแบบ street fight เหตุการณ์ที่2นะครับแมดดี้โรสเนี่ยออกมาลอบทำลายคอลลาเจตเหตุการณ์ที่3ครับพีทดันออกมาอัดโทนี่ดีแองเจโลเหตุการณ์ที่4ครับเกรซันวอลเลอร์กระทืบ LA Knight ที่ลานจอดรถเหตุการณ์ที่5ครับโทมัสโซแชมป้าเนี่ยลอบทำร้ายบอนเบรเกอร์ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับแมตช์แบบไม่มีกฎกติกาคาเมรอนกามเจอดูคัสซันคาเมรอนกามเอาชนะไปได้ คู่ที่2ครับไอวี่ไนเจออามารีมิลเลอร์ไอวี่ไนเอาชนะไปได้ คู่ที่3ฮาร์แลนด์ครับเจอกับกูรูรัชฮาร์แลนด์เอาชนะไปได้ คู่ที่4คอลลาเจเจอกับดาโกตะไคนะครับคอลลาเจเอาชนะไปได้ คู่ที่5โทนี่ดีแองเจโลครับเจออันเดเชสโทนี่ดีแองเจโลเอาชนะไปได้ คู่ที่6โบอาครับเจออีลิทอิโนเฟ่นะครับโบอาเอาชนะไปได้ คู่ที่7แจ็คเก็ตไทม์ครับเจอเกรเซลยังเวนเทนแจ็คเก็ตไทม์เอาชนะไปได้ และคู่ที่8โรดิกสตองครับเจอกับบอนเบเกอร์บอนเบเกอร์เอาชนะไปได้ สัปดาห์นี้นะทุกคนตัวแมตช์วันนี้เนี่ยสนุกแค่ 2 คู่หลังจริงๆ คือคู่อื่นมันกลางๆอ่ะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ จริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าถ้านักมวยปล้ำยังไม่พร้อมเนี่ยก็ยังไม่ต้องเอาออกมาก็ได้นะ อย่างฮาร์ดแลนด์อย่างไอวี่ไนหรือว่าแม้กระทั่งคอลลาเจตอ่ะ คือเข้าใจว่าต้องให้หน้าใหม่ออกมาเยอะๆเพื่อพลิกโฉมแบรนด์นะครับ แต่ว่าฮาร์ดแลนด์ที่ทุ่ม แค่ท่าเดียวทั้งแมตช์อ่ะ ตัวยังสั่นงึกงึกงักงักงึกงึกงักงักอยู่เลยนะครับไอวี่ไนที่แทบจะปล้ำไม่ได้อะออกมาวิดพื้นโชว์ squat นู่นนี่นั่น มันดูแย่ไปหน่อย หรือแม้กระทั่งคอลลาเจตที่ใช้ skill การปล้ำได้ไม่ดีพอนะครับมันทำให้คุณภาพของโชว์อ่ะค่อนข้าง drop มากๆทุกคนในสมัยก่อนเนี่ย ในยุคของดำทองเนี่ยผมมองว่าดาโคตะไคยังไม่เก่งนะครับยังไม่เก่งพอที่จะถือแชมป์เลย เวลาปล้ำเนี่ยข้อผิดพลาดมีให้เห็นเรื่อยๆ แต่พอพลิกแบรนด์มาเป็น 2.0 น่ะดาโคตะไคคือเก่งไปเลย คนใหม่ๆคือแทบจะปล้ำไม่ได้เลยครับ แล้วก็ชอบใช้จังหวะแบบพัวพันเยอะๆ หมุนไปหมุนมา clothesline หลบนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าผิดหวังนะสำหรับนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ ที่ผมพูดอันนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันกินเวลามาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับสำหรับ NXT 2.0 ก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะต้องพูดเรื่องนี้กันได้แล้ว ส่วนที่ผมแปลกใจนะฮะก็คือว่า NXT อ่ะมันจัดที่เดิมทุกๆสัปดาห์ทุกคน เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องเสียเวลาเดินทางอ่ะนั่นหมายความว่าพวกเขามีเวลาซ้อมมากกว่านักมวยปล้ำของ Raw หรือของ SmackDown อีกนะครับ skill การปล้ำพวกเขาเนี่ยควรที่จะพัฒนาได้มากกว่า แต่ skill การปล้ำของนักมวยปล้ำแต่ละคนน่ะมันกลับพัฒนาช้ามากๆ การพัฒนาในที่นี้เนี่ยผมไม่ได้หมายถึงการมีท่าทุ่มเยอะๆ แรงๆ เร็วๆ อะไรพวกนั้นนะครับ แต่หมายถึงจังหวะแบบการเข้าท่าต่างๆ การถูกทุ่ม การวิ่งบนเวที การชก การเตะ การต่อย สิ่งที่เป็นพื้นฐานเหล่านี้มันควรจะมีการขัดเกลาที่ดีก่อนที่จะขึ้นมาในฐานะของนักมวยปล้ำ และยิ่งเวลาที่พวกเขาเอามือใหม่2คนมาเจอกันอ่ะ มันมักจะมีความย่ำแย่โผล่ออกมาให้เราได้เห็นมากพอสมควรนะครับ จริงๆแล้วแนวทางการสร้างนักมวยปล้ำของ WWE อ่ะมันเป็นแนวทางที่ดีนะ คือมันมีแนวทางที่ว่านักมวยปล้ำคนนี้ใช้ท่าชุดนี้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  ง่ายๆจำง่ายๆ ใช้ง่ายๆนะครับ แต่สิ่งที่หายไปก็คือพื้นฐานทุกคน อย่างพวกท่า dropkick ท่าชก ท่า bump ลงพื้น ท่าการรับท่าต่างๆ อะไรพวกนี้นักมวยปล้ำหลายคนยังทำได้ไม่ดีครับ แต่ว่ากลับไปเน้นแค่ spot ประจำตัวของตัวเองเท่านั้น อย่างคอล่าเจดอะท่าที่สวยที่สุดในแมตช์ก็คือการวิ่งไปแทงเข่าที่มุมเฉยๆทุกคน ที่เหลือท่าต่างๆค่อนข้างแย่เลย เกี่ยวคอกระโดด dropkick จากเชือกเส้น3อะไรเงี้ย รู้สึกว่าท่าพวกเนี้ยเขาควรที่จะฝึกท่าอื่นๆด้วย นอกจาก signature ที่ตัวเองชอบ จริงๆอ่ะผมมองว่านักมวยปล้ำ 2.0 ควรจะมี skill พื้นฐานได้อย่างแบบคาเมโรเฮนะครับ อันนี้คือยอดเยี่ยม หรือว่าอย่างน้อยในอย่างบอนเบเกอร์ก็ยังดีนะครับ คือ bump ได้ sell ได้ มันดูเป็นนักมวยปล้ำทั่วไปมากกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพของ NXT 2.0 เนี่ย drop ลงไปอย่างมากนะครับ คือแย่ยิ่งกว่านักมวยปล้ำใน Raw แล้วก็ SmackDown อีกอะใน Raw กับ SmackDown เนี่ย อาจจะมีช่วงที่ปล้ำไม่ดีแมตช์แย่ๆ แต่มันไม่มีข้อผิดพลาดนะทุกคน มันแย่เพราะว่า story มันแย่ คือมึงสู้กัน อ่ะ1นาทีจบรวบกดโง่ๆ แต่ว่าท่า clean ไม่มีอะไรผิดพลาดสักเท่าไหร่ แต่ใน NXT 2.0 กรณีเดียวกัน อ่ะแมตช์3นาทีใส่ story เข้าไป ข้อผิดพลาดเพียบ เข้าใจว่ามันเป็นค่ายพัฒนาทักษะ แต่ บางอย่างมันก็ไม่น่าพลาดนะครับเรารู้สึกว่ามันควรที่จะทำได้ดีกว่านี้เพราะว่าคุณมีเวลาซ้อมมากกว่าคนอื่นๆน่ะคุณโชว์ในสถานที่ที่คุณอยู่เป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับก็หวังว่ามันจะดีขึ้นในเร็ววัน จริงๆแล้วผมมองว่า ใน NXT 2.0 ตอนนี้ยังมีนักมวยปล้ำรุ่นเก่าอยู่เยอะพอสมควรนะ จริงๆผมมองว่าควรจะเอานักมวยปล้ำเหล่านี้มาประคองแมตช์ให้ดีซะก่อนอย่าง MSK อย่าง Grizzled Young Veterans อย่าง Legado del Fantasma อะไรเงี้ยคือ เอารุ่นเก่าๆที่ปล้ำดีๆอ่ะที่มีประสบการณ์เยอะๆมาเจอกับไอ้พวกหน้าใหม่ตัวแมตช์มันก็จะได้ดูกลางๆคืออาจจะไม่ได้สนุกมากแต่ว่าก็ไม่ได้แย่และนักมวยปล้ำหน้าใหม่ก็จะได้ประสบการณ์เรารู้สึกว่าคาร์รอนกรามกับดุกฮัสซันอ่ะมันคือจุดลงตัวที่ดีเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่าที่ประคองตัวรุ่นใหม่มันก็เลยทำให้แมตช์ออกมาดูกลางๆไม่ได้แย่มากแต่ตอนนี้เนี่ย NXT กลับเอารุ่นดำทองมาเจอกันเองแล้วก็เอารุ่น 2.0 มาเจอกันเองก็แยกคู่ใครคู่มันไปเลยทีนี้ความแตกต่างในอีเวนต์อ่ะมันสวิงมากทุกคน MVP ของสัปดาห์นี้ก็คือแมตช์ของ Jacket Time กับ Grizzled Young Veterans น่ะ ซึ่งมันเป็นกลุ่มของยุคดำทองนึกออกใช่ไหมครับและไอ้พวกที่เจอกันเองอย่างไอวี่นายอามารีมิลเลอร์อย่าง ดาโคตะไคหรือว่า คอล่าเจดโทนี่เดงเจโรอันเดเชสอะไรพวกเนี้ยที่เป็นตัวใหม่มาเจอกันเองอ่ะ ก็ห่างชั้นกันมาก เพราะฉะนั้นความสนุกในอีเวนต์อ่ะมันค่อนข้างที่จะสวิงสูงมากทุกคน อันที่เป็นยุคดำทองแม่งก็คือสนุกไปเลยไอ้พวกยุคใหม่แม่งก็ดูกลางๆนิ่งๆไม่ได้น่าเร้าใจดูแล้วง่วงอ่ะนะครับมันก็เลยเห็นความแตกต่างชัดเจนทีนี้ ความแย่ของมันก็คือมันแทนที่จะยกแบรนด์ขึ้นไปด้วยกันทั้งหมดมันกลายเป็นว่าไอ้ตัวยุคเก่าอ่ะดูโดดเด่นไอ้พวกตัวใหม่ๆอ่ะแม่งก็ดู drop ลงไปนึกออกใช่ไหมครับเรารู้สึกว่าถ้าเขาประกบคู่ โดยมีการคิดให้ถี่ถ้วนแบบใน War Game อ่ะ ผมว่ารายการมันน่าจะสนุกกว่านี้ อย่างเช่นไอ้บอนเบเกอร์เนี่ยปล้ำได้บอนเบเกอร์สู้กับใครก็ได้แต่เอาแบบ อย่าง tag team หรือว่าไซออนควีนเงี้ยไปเจอซานโตสเอสโคบาอันนี้ก็ดีเพราะว่าซานโตสเอสโคบาก็ประคองแมตช์ได้นึกออกไหมครับเอาเกสเอายังเวนเทนแยกกันก็ได้ปล้ำเดี่ยวอ่ะสู้กับใครก็ได้ เรารู้สึกว่าถ้าประกบคู่ให้ดีอ่ะมันก็จะสนุก นะครับมันก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับ NXT 2.0 อ่ะจริงๆ NXT 2.0 นะมันมีคนที่เก่งอยู่นะเว้ยผมจำชื่อไม่ได้และไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับแต่ว่าปล้ำดีมากนะฮะปล้ำดีแบบปล้ำดีเลยอ่ะแล้วก็ หุ่นดีนะครับติดแค่ว่าเหมือนตัวของเขาเนี่ยจะยังไม่ได้เดบิวต์เต็มที่อ่ะเป็นตัวออกมาโดนกระทืบ อยู่หลายๆสัปดาห์แล้วผมเห็นแล้วผมชอบคนนี้มากแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ นะครับก็นั่นแหละ คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นนะหวังว่ามันจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าจากที่ตามข่าวแล้วเนี่ยชอนไมเคิลก็ยังบอกว่าเขาเองก็เป็นคนที่ produce นะครับหรือว่าดูแล NXT 2.0 อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ คนที่หายไปก็มีอยู่แค่ Triple H เท่านั้นนะครับที่หายไปผ่าตัดในช่วงนี้ ก็ถ้า Triple H อาการดีขึ้นกลับมาดู NXT 2.0 อะไรอะไรมันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ เราก็รอลุ้นกันแล้วกันนะครับ เอาล่ะ สัปดาห์นี้นะฮะสำหรับ NXT ก็มีข้อมูลมาแชร์กันประมาณนี้นะฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ